ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ถอดก็ไม่ได้ อืมอันนี้สวยเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีออเดอร์เปาะป่าหรือว่าตูบหมูนะคะเนี่ยไอ้ขุดเสร็จแล้ว อันนี้ ยี่สิบต้นนะคะ แล้วก็มีออเดอร์ดอกข้าวพรรษาอีก ยี่สิบต้นเนาะ มีคนถามไว้ว่า ดินที่ไอซื้อน่ะ อยู่ตรงไหน คือคนบ้านกุสุมานี่เพิ่นถามเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากมาหาเห็ด เส้นทาง ดินที่ไอซื้อเนี่ย จะมาเส้นทางวัดเจดีย์นะคะ หรือว่าวัดแม่ชี แล้วก็เลี้ยวมา ฝั่งขวามือที่ทะลุมาบ้านนาล้อมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาของตาเซียนหามจันทร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของอาย จะมีโพนตรงนี้นะคะ ของอาย แล้วก็ ฝั่งโพนก็จะเป็นของหลอดนะคะ แต่ก่อน ตรงนี้ จะเป็นที่ดินของ บ่าวหลอดนะคะ อืม บ่าวหลอดไอซื้อต่อเพิ่นนะคะ แล้วก็เป็นป่าตรงนี้เนาะ วันนี้เรามา ขุด ไม่ได้มาหาเห็ดนะคะ วันนี้ไอมาขุดดอก เข้าพรรษานะคะ ออเดอร์เพิ่นสั่งมานะคะ แล้วก็ ถ้ามี ดอกบัวสันโดษไอก็จะขุดไปด้วยนะคะ แต่ว่าข้างหน้าหน้าเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะมีแต่ ดอกเข้าพรรษาหรือว่าหงเหิน ดอกหงอะนะ ดอกหงเหิน เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับหงที่เหินอะนะ ดอกของมันเนาะ ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีแต่สีขาวนะคะ ใครก็ต้องเดินเข้าไปข้างในอีก บัวสันโดษ <laughs> ว่าเป็นบัวสันโดษ เอ่อ นี่ฮะ นี่ เห็นไหม แต่ว่านี่เขาเหยียบแล้ว ไม่เอา อันนี้เป็นดอกสีขาวนะคะ ในป่าของอาจะมีอยู่สามสีนะ แล้วก็มีเป็นสีขาวอย่างเงี้ย เห็นไหม หงเหินจะคล้ายลักษณะของดอก หงที่เหินอยู่ในอันนั้นเนาะ เหินอยู่ในเสาไฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอิ้นว่าดอก หงเหินหรือดอกเข้าพรรษาเนาะ ผิดก่อนไอเรียกผิดนะคะ ไอดอกเรียกว่าดอก ออกพรรษา นี่ไงเจอแล้ว เพิ่นบอกให้ไอเอาแค่สีชมพูกับสีบานเย็นนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราขุดกันเลยเนาะ ยุงแบบสุดๆ ยุงเยอะมาก อันนี้สามต้น ไอก็จะเอาไปปลูกด้วยนะ ไว้อยู่หน้ารีสอร์ทของเราเนาะ สีมันสวยดี นี่ พวกตระกูลอย่างเงี้ยจะเป็นตระกูลกันกับข่ากับขิงอย่างประมาณนี้เนาะ รากเป็นอย่างนี้นะคะ สามต้น ห้าต้น ไปต่อ ตรงนี้จะไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าอยู่ติดถนน แต่ว่าข้างในแบบว่าเยอะมาก เดี๋ยวไอจะขอปลูก สีขาวหน้าบ้านไอดีกว่า จะเอาสีขาวกลับบ้าน ไม่ดราม่านะคะ บางคนจะบอกว่ามันอยู่ในป่าก็สวยอยู่แล้ว จะไปปลูกทำไม คือเราก็ไม่ได้เอาหมดนะคะ เราแค่เอาเป็นบางส่วนเท่านั้นเนาะไอ้ขอเจ้าป่าเจ้าเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเนาะสวยนะคะสีนี้ เราก็ไปปลูกแบบหลายๆสีผสมกัน ไอไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นมีกี่สี แต่ว่าบ้านไอ ไอเห็นแค่สามสี ไอเห็นแค่สามสีนะคะไอสั่งก็ขุดให้มีแนวจุกกระดุยด้วย อืมอันนี้สวยเลย อืมแตกกอเยอะมาก อันนี้สองต้น อืมขาด โอ้ตาย ได้ดอกเดียว แต่ว่ามีรากอยู่นะ รากปลูกคืนยุงเพียบเลย อันนี้ขึ้นกับต้นจิก เห็นไหมต้นจิกเยอะมาก กกจิก โอ้ย อันนี้เห็นไหม อันนี้จะเป็น ให้ดูนะคะ อันนี้ให้ดู อันนี้ อันนี้จะเป็นสีบานเย็น อันนี้จะเป็นสีขาว เวลาเข้าพรรษาพี่น้องเห็นว่าวัดพระบาทน้ำพุน่ะ เพิ่นสิมีดอกอันนี้ขายนะคะ อืม อันนี้ขาด เหลือแต่รากคืนหายใจดังหน่อยนะคะ เพราะว่าปิดจมูกเนาะ ถ้าเปิดก็ยุงเยอะเยอะทุกคน อืมต้นคล้ายๆกับรากสามสิบเลยเนาะ รากไหมว่าพิษอันนี้จะเป็นสีบานเย็น ดอกสวยมาก คล้ายๆกับหงส์นะคะ อยู่กับต้นช้าง ต้นกระเจียว อือหือยุงทุกคน อยากขอ ไม่ไหว ดูเหงื่อ ทุกคน เหงื่ออาย ถอดก็ไม่ได้ โดนยุงลุม ไปต่อตรงนี้แบบลกแมว ไป ขุดได้ไหมน้อเนี่ย ทำไมอยู่กับ กกเพกเนาะ ได้อยู่ ห้าต้นตรงนี้ มักถกมักยากแท้ๆอายนี่ ยุงกัดไอตึมเลย โอ้ยตายตาย อือหือยุงอย่าเพิ่งกัดเราสิ ว้าวว้าวว้าวเหลืออีกสัก เอาอีกสักอย่างละห้าต้น ก็พอละ ห้าที่จะหายากนะทุกคน ไม่เห็นเทือละกก มันไม่เห็นเป็นกลุ่มเป็นกุ้ม เป็นก้อนคือสีขาว เนี่ย ลักษณะดอกข้าวพรรษาหรือหงเหิน ไป กลุ่มนี้พอแล้วนะทุกคน ค่ำแล้วจะไปตลาดแล้วนะคะ กลุ่มสุดท้ายแล้วโอ้ยยุงพลึก พอแล้ว ฮ้อน ฮ้อนแดดขนาด เอาหน้าออกมานะ ยุงกัดไอ้ พอแล้ว เหนื่อย สิมาอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็จะไปตลาด ไม่ไหวแล้ว ฮ้อนแฮง นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ได้เยอะอยู่นะ หลายต้นอยู่ แพ็คพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ถ้าวันไหนไอไปขุดอีกไอค่อยแจ้งนะคะ ไอไม่ได้ไปทุกวันเนาะ บางครั้งไอก็ไม่ได้มีเวลา หรือบางครั้งไอก็ ไม่ได้มาทุกวันนะนะทุกคน กลับบ้านก่อนเด้อ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ